สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรยากาศเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับก่อนอื่นนะครับนะเดือนหน้าเมษายน 64 นี้นะครับผมจะมีการประชุมนะจัดงานประชุมสัมมนาออนไลน์นะครับอีกครั้งหนึ่งนะในวันเสาร์ที่ 10 เมษายน 64 นี้นะครับเวลาทุ่มหนึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับในหัวข้อ The Crash 2021 นะครับ Deflation หรือ Inflation นะครับและทิศทางราคาทองคำในปี 2021 ถึง 23 นะครับในการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้นะครับเป็นมุมมองนะที่หลากหลายจากบรรดากูรูต่างๆที่อัปเดตนะขึ้นมานะครับมีโอกาสศักยภาพอย่างไรในปี 2021 ที่จะเกิด The Crash แล้วจะเป็นแบบไหนครับเงินฝืดหรือเงินเฟ้อนะครับท่านใดสนใจทักเข้ามาใน LINE ID ส่วนตัวผมนะครับเสก9599 ซึ่งการประชุมเชิงสัมมนาออนไลน์นี้ประชุม 3 ชั่วโมงเต็มเนื้อหาแน่นนะครับมีค่าใช้จ่ายนิดหน่อยนะครับท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยกันต่อนะถึงเรื่องราวต่างๆนะในปี 64-65 เนี่ยนะครับโดยที่นะผมได้ฟังนะการดีเบตนะการโต้วาทีนะครับของกูรูต่างชาตินะครับสองท่านนี้ก็เรียกว่ารุ่นเฮฟวีเวทนะรุ่นที่ชกหนักนะแน่นนะครับไม่ต้องเคลื่อนไหวเร็วนะครับไม่ต้องลีลาแต่แน่นไปด้วยเนื้อหานะแต่ละหมัดนี่เรียกว่าต่อยกันนะโต้วาทีกันนี่นะก็อยู่ที่ว่านะครับใครจะมีน้ำหนักหมัดนะที่มากกว่ากันนั่นเองก็มีคำถามจากพิธีกรในการโต้วาทีนี้นะครับนะไปถึงนะสองท่านนี้นะครับซึ่งเป็นกูรูนะคือคุณฮาร์รี่เดนแล้วก็คุณจิมริคาร์ดนะครับผู้ที่เขียนหนังสือนะ bestseller ทั้งคู่นะมีความรู้การวิเคราะห์นะที่หนักแน่นนะครับประกอบด้วยเหตุผลนะครับทั้งคู่แล้วก็มีข้อมูลในเชิงประวัติศาสตร์และข้อมูลเชิงปริมาณข้อมูลเชิงคุณภาพทั้งคู่นะครับคำถามก็คือวิกฤตเนี่ยถ้าเฟดจะพิมพ์ดอลลาร์ต่อไปได้เรื่อยๆนะโดยที่ไม่ลดมูลค่าจะเป็นไปได้ไหมนะครับโดยมุมมองจาก2กูรูนะที่แตกต่างกันคือความสงสัยก็คือว่าวิกฤตเนี่ยนะที่จะเกิดขึ้นนะต่อไปนะไม่ว่าจะเป็นThe New Great Depression รอบใหม่นะเศรษฐกิจตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่รอบใหม่ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยเห็นตรงกันนะว่ามันจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า depression แต่ก็ต่างนิยามกันไปนะครับใครที่ยังไม่รับชมนะว่าต่างนิยามอย่างไรย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะครับว่า depression การตกต่ำซบเซาที่2กูรูต่างชาติเนี่ยให้นิยามมุมมองที่แตกต่างกันอย่างไรนะลองทำความเข้าใจจะได้เข้าใจในการมองอนาคตมากขึ้นนะครับแต่คำถามของพิธีกรก็คือว่าวิกฤตเนี่ยนะวิกฤต depression เนี่ยซึ่งอาจจะเป็นวิกฤตเงินฝืด deflation หรือวิกฤตเงินเฟ้อนะหรือว่า จะเกิดสภาวะ Big Crash ก่อนนะร่วงล่มก่อนในตลาดทุนตลาดหุ้นนะเพื่อจะเกิดการ deflate หนี้สิน การ deleverage หนี้สินนะครับ แต่คำถามคือถ้าเฟดธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยพิมพ์เงินคือพิมพ์ดอลลาร์มาเรื่อยๆ สร้างหนี้สินพิมพ์เงินสร้างหนี้สินพิมพ์เงินสร้างหนี้สินพิมพ์เงินมาเรื่อยเพื่อไปอุ้มไปพยุงเนี่ยไอ้วิกฤตเนี่ยพิมพ์ไปเรื่อยๆ อย่างที่เคยทำมาเป็น unlimited QE มันจะเกิดปัญหาไหมว่ามูลค่าของดอลลาร์เนี่ยนะครับมันจะด้อยค่าลง มันจะลดมูลค่าลง นะทางพิธีกรก็ถามมุมมองของ2กูรูเนี่ยนะซึ่งเขามองเห็นอะไรอย่างไรนะครับ นะท่านแรกผมก็จะพูดถึงนะคุณแฮร์รี่เดนก่อนนะคุณแฮร์รี่เดนก็อ้างข้อมูลนะครับจากประวัติที่ผ่านมา ว่าในวิกฤต Great Recession 2008 นะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าบรรดาธนาคารกลางต่างๆเนี่ยนะครับก็คือมีการขยายขนาดบัญชีงบดุลของตัวเอง นะแล้วก็พิมพ์เงินออกมาพิมพ์เงินออกมาพิมพ์เงินไม่ใช่เฉพาะ Federal Reserve นะครับหรือธนาคารกลางสหรัฐเท่านั้นนะ ที่มีการขยาย นะขนาด balance sheet อะบัญชีงบดุลของตัวเองแล้วก็พิมพ์เงินออกมา คุณฮาริเดนนะครับได้กล่าวไว้ว่าตั้งแต่ปี 2008 นะจนถึงปัจจุบันรวมถึงในวิกฤตของโควิด -19 เนี่ย บรรดาธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ต่างๆนะทั่วโลกก็มีการนะขยายบัญชีงบดุลนะสร้างหนี้สินแล้วพิมพ์เงินออกมา พิมพ์เงินออกมานักมากมาย ปัญหามันก็คือมันก็ไม่เกิดเงินเฟ้อขึ้นอีกครับ ไม่ใช่เฉพาะธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve ที่ไหนล่ะนะที่พิมพ์เงินออกมานะเพราะฉะนั้น Federal Reserve เนี่ยธนาคารกลางนะครับพิมพ์เงินออกมาก็จริงแต่ไปดูสิครับ ECB นะครับเงินยูโรก็พิมพ์ออกมาตั้งมากมายนะในช่วงวิกฤต ทศวรรษที่ผ่านมานะตั้งแต่วิกฤต Great Recession Great Financial Crisis วิกฤตการเงิน วิกฤตเศรษฐกิจถดถอยครั้งใหญ่ในปี 2008 เนี่ย เงินยูโรก็พิมพ์ออกมามากมาย แล้วก็มีการ swap นะกับดอลลาร์ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นไม่ใช่ธนาคารกลางสหรัฐ ประเทศเดียวที่ไหนเลยครับที่ขยายบัญชีงบดุลและพิมพ์เงินออกมาธนาคารกลางยุโรปก็ทำ ธนาคารกลางญี่ปุ่นก็ทำแล้วธนาคารกลางญี่ปุ่นก็พิมพ์มาตั้งหลายสิบปีแล้ว นะพิมพ์มาตั้งแต่สมัยเกิด หุ้นนิเคอินะครับล่มนะเป็น lost decade ตั้งแต่ช่วงปี 1990 อ่ะพิมพ์มาจะ 2-3 ทศวรรษละ นะเงินเยนก็พิมพ์ออกมาตั้งมากมาย นะก็ไม่เห็นเกิดเงินเฟ้อก็ไม่เห็นเงินนะของ ประเทศต่างๆมันจะด้อยค่าอะไรเพราะฉะนั้นคุณฮาริเดนจึงมองไม่เห็นนะว่าไอการพิมพ์เงินออกมาอย่างนี้เรื่อยๆ คือธนาคารกลางมีสิทธิ์พิมพ์แต่พิมพ์แล้วเนี่ยตลาดจะเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นว่าจะสามารถพยุงอุ้มตลาดขึ้นมาหรือเปล่าหลัง Big Crash หลังที่มันเกิด ตลาดทุนตลาดหุ้นร่วงล่ม หรือเกิดการ deflate ของหนี้สินเนี่ย นะที่บอกว่าลมฟีบออกเนี่ย นะเพราะฉะนั้นการสร้างหนี้สินพิมพ์เงินของธนาคารกลางเนี่ย มันไม่เกี่ยวในแง่ที่ว่ามันจะทำให้ค่าเงินลดหรือเปล่าไม่เกี่ยว นะครับเพียงแต่ว่าความเชื่อมั่นของคนน่ะที่มองว่าธนาคารกลางพิมพ์เงินธนาคารพิมพ์เงินแล้วสามารถอุ้มเศรษฐกิจไปต่อได้เนี่ย นะมันไม่ใช่ผู้คนก็จะสูญเสียความเชื่อมั่น แต่ค่าของเงินเนี่ยเนื่องจากว่าธนาคารกลางทั่วโลก ธนาคารยักษ์ใหญ่ทั่วโลกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเฟด ECB BOJ หรือแม้แต่จีนก็พิมพ์เงินออกมา มันก็ไม่เกิดการลดมูลค่าถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาจึงมองว่าวิกฤตครั้งนี้ เป็นไปได้ครับที่เฟดนะจะพิมพ์เงินออกมาเรื่อยๆนะธนาคารกลางอื่นก็พิมพ์ออกมาเรื่อยๆนะเขามองว่า คือตัวเฟดเองเนี่ยนะลักษณะก็คือว่าดีกว่าชาวบ้านด้วยซ้ำไป คือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยยังอยู่ในถึงแม้จะสร้างหนี้สินพิมพ์เงินออกมามากก็ตามนะในการพิมพ์เงินออกมาแต่ ก็ยังอยู่ในสถานภาพอะที่ดีกว่าธนาคารกลางอื่นๆดีกว่าเพื่อนบ้าน นี่คือมุมมองของคุณแฮร์รี่เดนนะครับ มันเขาจึงมองว่าวิกฤตครั้งนี้ถ้าเกิดวิกฤตนะ ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับไม่ลดต่ำหรอก มันจะสูงขึ้นด้วยเหมือนกับตอนเกิดวิกฤตเลแมนบราเธอร์ในปี 2008 ดอลลาร์ไม่ด้อยค่าลงนะไม่ต่ำค่าลง นะครับมันจะสูงค่าขึ้น นะครับนี่เขาสิ่งที่เขาพูดนะครับนะคุณแฮร์รี่เดนพูดเพราะเขาอ้างจากข้อมูลย้อนกลับไปทศวรรษที่แล้วที่พิมพ์เงินออกมาตั้งมากมายนะไม่ใช่เฉพาะ Federal Reserve นะที่พิมพ์ดอลลาร์ออกมานะ ECB ก็พิมพ์ยูโร นะครับญี่ปุ่นนะ BOJ ก็พิมพ์เงินเยนออกมานะธนาคารกลางจีน PBOC ก็พิมพ์เงินหยวนออกมา แต่ว่าเมื่อดูจากสถานภาพนะครับ ก็บอกว่าธนาคารกลาง Federal Reserve เนี่ยก็ยังอยู่ในสถานภาพที่ดีกว่าหลายธนาคารนี่คือมุมมองของแฮร์รี่เดนเขาจึงมองไม่เห็นว่าดอลลาร์นะจะลดมูลค่าลงด้อยค่าในวิกฤตในขณะที่เกิดวิกฤตนะขณะที่เกิด Big Crash นี่ก็มองไม่เห็น ส่วนคุณ จิมริคาร์ดเนี่ยเขามองว่าจริงๆการวัด นะครับว่าการพิมพ์เงินออกมาเรื่อยๆแล้วทำให้ลดมูลค่าเนี่ยเราจะวัดกับอะไรถ้าวัดด้วยดัชนีดอลลาร์นะอย่างเช่นดัชนี เรียกว่า DXY นะหรือว่าดัชนีของ Bloomberg เนี่ยดอลลาร์เนี่ยเขาบอกนั่นมันคือการวัดว่า fiat currency ด้วยกันเองอย่างเช่นดอลลาร์เทียบกับยูโรดอลลาร์เทียบกับเยนอย่างเงี้ยนะซึ่งเขาบอกว่านั้น มันวัดไม่ค่อยได้ใช้วิธีการวัดที่ไม่ถูกนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยดอลลาร์ต้องวัดกับอะไร นะมันจะวัดกับ fiat currency ด้วยกันเองไม่ได้นะก็เป็นแค่การวัด ข้ามกันระหว่างสกุลเงิน ซึ่งจริงๆแล้วเงินดอลลาร์เนี่ย มันเป็นเงินสำรองของโลกเนี่ยที่ใช้ถึง 60% ของโลก ขณะที่เงินยูโรเนี่ยก็ใช้ประมาณ 25% เมื่อรวมกันมัน 85% เพราะฉะนั้นการซื้อขายของเงิน 85% น่ะกับสกุลเงินอื่นแค่ 15% เนี่ยมันถึงวัดอะไรกันไม่ค่อยได้ มันเป็นการวัดที่ไม่ชัดเจนไม่ถูกต้อง ถ้าจะวัดเงินดอลลาร์จริงๆว่ามันด้อยค่าหรือว่าลดมูลค่าลงเนี่ยนะครับ เขาบอกว่า ต้องไปวัดที่ ตรงที่นี่ครับ ต้องไปวัดที่เทียบกับไอ้ทองคำ นะเพราะเขาบอกว่าทองคำเนี่ย นะมันไม่ใช่เป็น fiat currency แต่มันอยู่ในรูปของเงินนะ form of money นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากมองว่าการพิมพ์เงินออกมาแล้วดอลลาร์ด้อยค่าหรือไม่ด้อยค่าเนี่ย ต้องเทียบกับทองคำ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะตอนที่มันเคยสูงสุดนะทองคำมันขึ้นไปถึงประมาณ 2,075 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ในขณะที่ต่ำสุดนะตอนนั้นทองคำอยู่ที่ 1,050 ดอลลาร์ต่อออนซ์เราดูนะครับมูลค่าของทองคำเพิ่มขึ้น 2 เท่าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเปรียบเทียบได้ว่า ดอลลาร์เนี่ยมันลดมูลค่าลงไปครึ่งหนึ่ง 50% ถ้ามองแบบนี้จะเห็นชัดว่าดอลลาร์เนี่ยมันด้อยค่าหรือไม่ด้อยค่าลดมูลค่าลง ถ้าไปเทียบด้วยกันเองกับ fiat currency ไปเทียบกับยูโรไปเทียบกับเยนเนี่ย นะซึ่งดอลลาร์กับเยนรวมกันมัน 85% อยู่แล้วนะมันแทบจะไม่เห็นผลเปลี่ยนแปลงว่าดอลลาร์ด้อยค่าหรือว่าสูงค่าขึ้น ต้องเทียบดอลลาร์กับทองคำเพราะนั้นเมื่อทองคำนะปรับจาก 1,050 ดอลลาร์ต่อออนซ์ไปเป็น 2,075 ดอลลาร์ต่อออนซ์ในสิงหาคมปีที่แล้ว อย่างเงี้ยก็คือดอลลาร์เนี่ยด้อยค่าลง 50% เนี่ยเขามองแบบนี้ว่าเทียบกันได้นะครับ แต่เขาบอกว่า นะครับจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของเงินเฟ้อนะไม่เงินเฟ้อเนี่ยนะมันจะมองนะเฉพาะในเรื่องของ ปริมาณเงินที่พิมพ์ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกันมันปริมาณเงินที่พิมพ์ต้องคูณกับความเร็ว ต่อให้ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยพิมพ์เงินออกมาเป็น10ล้านล้านดอลลาร์นะครับหรือว่าจะกี่สิบล้านล้านดอลลาร์แต่ถ้ามันคูณกับความเร็วที่เป็นศูนย์ มันก็ไม่มีความหมายนะว่ามันจะลดมูลค่าหรือไม่ลดมูลค่าเพราะฉะนั้นเขาบอกจะไปวัดเรื่องของ มูลค่านะว่าพิมพ์เงินออกมามากมายนะครับมีการขยาย money supply ตั้งมากมายเนี่ยนะครับแล้วจะเกิดนะมันด้อยค่าอย่างเงี้ยเขาบอกวัดไม่ได้ จะเกิดเงินเฟ้ออย่างเงี้ยวัดไม่ได้ นะครับเขาจะต้องไปดูความเร็วด้วยเพราะผลคูณของปริมาณเงินที่ขยายขึ้นต้องคูณกับความเร็วนั่นคือเงินที่มันถูกไหลเวียนเข้าไปสู่ระบบเศรษฐกิจมีการเปลี่ยนมือ ในเศรษฐกิจที่แท้จริงอย่างฮะถ้ามันมีการหมุนเวียนเปลี่ยนในเศรษฐกิจแท้จริงจะเกิดเงินเฟ้อ เพราะคำว่าเงินเฟ้อก็ทำให้ค่าของเงินเนี่ยมันด้อยค่าลง นะแต่เขามองไม่เห็นว่าการที่ทาง Federal Reserve พิมพ์เงินขยาย Money Supply นะพิมพ์เงินขยาย Money Supply แต่เงินทั้งหมดเนี่ยมันไหลเข้าไปในสินทรัพย์ทางการเงินมันไปไหลอยู่ในบรรดาสถาบันการเงินเนี่ยมันไม่ลงไปในภาคเศรษฐกิจแท้จริงเนี่ย นะมันไม่เกิดเงินเฟ้อนะมันค่าของดอลลาร์ก็ไม่ด้อยค่าลงนะ แต่ว่าเขามองว่าถ้าอยากจะวัดว่าดอลลาร์ด้อยค่าหรือไม่ด้อยค่าต้องวัดกับทองคำนะไปวัดกับไอ้ fiat currency ด้วยกันเองไม่ได้ นะครับแล้วไอ้ ความเร็วของเงินเนี่ยนะครับมันเป็นตัวแปรทางจิตวิทยา นะเขาบอกว่ามันเป็น psychological variable นะไอ้ตัวความเร็วของเงินเนี่ย นะบางสิ่งที่ธนาคารกลางไม่สามารถควบคุมได้นะในความหมายก็คือว่าถ้ามันจะเกิดเงินเฟ้อเนี่ยประชาชนน่ะ ทาง psychology มันจะเกิดขึ้นตามที่ผมเคยเล่าให้ฟังก็คือถ้าเขื่อนมันแตกความหมายก็คือเฟดอาจจะสามารถควบคุมความเร็วในเชิงของเงินที่เข้าไปในสินทรัพย์ทางการเงินได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามประชาชนเนี่ยนะในเชิงจิตวิทยาเกิดความรู้สึก นะครับว่ามันจะเกิดเงินเฟ้อขึ้น นะแล้วความเร็วมันเปลี่ยน นึกภาพไหมที่ผมบอกว่าถ้าเฟดหลุดการควบคุมที่ความเร็วของเงินเมื่อไหร่นั่นก็คือในฝั่งของประชาชนที่บอกแล้วว่า นะถ้าเกิดเขามองเห็นว่าเงินเฟ้อจะมานะครับแล้วในเชิงจิตวิทยาของเขาอะนะครับมันทำให้ความเร็วของเงินมันเปลี่ยนซึ่งเฟดควบคุมไม่ได้หรือว่าหลุดการควบคุมนั่นแหละครับ นะ งั้นเงินเฟ้อก็จะมานะครับเพราะฉะนั้น อันนี้เล่าสู่กันฟังให้เห็นภาพนะครับว่ามุมมองของสองท่านนี้นะมองว่า นะเฟดจะพิมพ์ดอลลาร์ต่อไปได้เรื่อยๆโดยไม่ลดมูลค่าของเงินนะครับจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะครับก็เล่าให้ฟังไปแล้วนะ ก็ท่านหนึ่งก็บอกว่าไม่มีผล เพราะว่ามันพิสูจน์มาแล้วว่าใน ก่อนหน้านี้นะไม่ว่าจะเป็นเฟด ECB BOJ นะพิมพ์ดอลลาร์พิมพ์ยูโรพิมพ์เยนมามากมายก็ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้น นะครับนะก็ยังอยู่แต่ว่าคุณ จิมริคาร์ดนะก็มองอีกฝั่งหนึ่งนะครับว่าถ้าจะเทียบดอลลาร์ว่าลดมูลค่าต้องไปเทียบกับทองคำ เทียบกับเงินกระดาษด้วยกันเองไม่ได้นะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่านะครับมันไม่ขึ้นกับปริมาณเงินที่พิมพ์มันต้องขึ้นกับผลคูณของปริมาณเงินที่พิมพ์กับความเร็วแต่ความเร็วเงินเนี่ยนะครับที่บอกนะมันเป็นตัวแปรในเชิงจิตวิทยาด้วยนะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถส่งติดตามในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ใจติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ